เอาละค่ะแหม
เป็นไงล่ะ
นึกว่าเมื่อกี้นึกว่า Kacha จะเต้นท่ากับท่าเดียวกับอินเดียเมื่อกี้ที่เขาเต้นกันที่ปาโลมา ท่าเดียวกับแบบอินเดียอะไรประมาณนี้นะโอ้โหเป็นไงบ้างเมื่อกี้คิดว่าเดี๋ยวจะให้ช่วยกันปรบมือแบบว่าตบมือตามเพลงไปด้วย
ฟ้า
หันไปอีกทีนึงกล้องเพียบเลยคิดว่าคงไม่มีใครมือว่างแน่นอน ถ้าบูชามาเหมือนเดิมเลย ตามเลยตามกันเลยคนไม่มีกล้องก็ไม่มีมือจะตบแล้ว อยู่กันท่านี้แหม แต่ละคนอ่ะเมื่อเช้านี้
ครับ
นะคะที่มีการเข้าฐานแล้วก็
อืม
ทุกคนที่เข้าไปที่ฐานเนี่ยก็ต้องแนะนำสี แนะนำชื่อทีมของตัวเองแล้วก็จะมีท่าเต้น ซึ่งทางด้านของสีม่วงก็ได้กันไป
ได้ไป
ทั้งทีมที่ว่าเต้นถูกใจ
ครับ
ก็ได้ไปนั่งดูโลมากันไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะมีหนึ่งคนในทุกๆสีมีสิทธินะหนึ่งคนที่เราใช้รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้นี่ แรงไม่ตกเลยเต้นโดนใจมากเลย มีของรางวัลมาให้ด้วย
ครับ
นะคะอ่ะของรางวัลมาโชว์ก่อน นี่ ให้กระชาซบให้หน่อยซบให้หน่อยเดี๋ยวจะไปซบท่าเดียวกันเลย
มันไม่ธรรมดาครับเพราะเป็ดตัวนี้มันหนักตูดเพราะตูดมันใหญ่นะ
เห็นเขาบอกว่าเป็ดสั่นได้ด้วย สั่นได้ด้วยนี่น้อง Kacha เซ็นไว้ให้แล้วก็ คนที่เต้นที่ถูกใจน้อง Kacha มากที่สุดจะได้หมอนใบนี้ <laughs> พยายามทำอะไรนะ Kacha <laughs> ทารุณกรรมเป็ดประมาณนั้นจะได้หมอนใบนี้ไปครอบครอง และคนคนนั้น มีชื่อ ที่เป็นชื่อสีเดียวกับป้ายของคอที่เขาคล้อง มีไหมคะ มีใครที่เป็นชื่อสีเดียวกับสีคอของป้ายคล้องคอ
ป้าบอก
มีไหมเอ่ย
ป้าเต้นไม่ไหว
ถ้ารู้ตัวแล้วขึ้นมาเลยค่ะ
ป้าเต้นไม่ไหว ป้าไม่เต้นนะ
มาเลย
ขึ้นมาแล้วก่อนแล้วค่อยเต้น
พี่เขาชื่ออะไรนะคะ โอ้โหแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เต้นโชว์ไม่ให้ใช่ไหม ไม่เต้นโชว์ไม่ให้
เชิญคุณส้มตรงนี้เลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญคุณส้มตรงนี้เลยค่ะ ป้า ไปเรียกเขาป้าน้อง ดูเขาคาดผมซะก่อน
พี่ต้องตัดภาพไปดูตอนเช้าเต้นไม่ไหว แล้วมาดูตอนเที่ยง
เออสุดฤทธิ์เลยแต่ทีนี้บางทีทีมงานบอกเฮ้ยจริงเหรอ Kacha มั่วแนวเปล่า เออ จริงไหมทีมงานเห็นจริงเหรอคะ ไม่เห็นเลย ไม่มีใครคือไม่เมื่อเช้าเนี่ยเต้นกันเป็นหมู่คณะทีเนี้ยมันก็แย่งซีนกันเองไงเราก็เห็นไม่ชัดตอนนี้ล่ะคุณส้ม มันเป็นซีนของคุณส้มแล้ว อันไหนสีส้มอันไหนสีส้ม เดี๋ยวสีส้มช่วยกันร้องให้คุณส้มเต้นนะโอเคป่ะ โอเค ขอเอาแบบว่าที่แบบสมกับที่คำล่ำลือที่เขาว่าได้รางวัลอันนี้จาก Kacha ไปเลยโอเคไหมคะ ไหวไหมคะ นี่ ไหวเพราะฉะนั้น สีส้มพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว3 4เอ้า โอ้โห Kacha หนีไปไหนล่ะ รับไปเลยค่ะ นี่ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ
เราบอกแล้วว่าสีส้มคนรอกันเยอะ
เขาบอกพี่ส้มลงมาแล้วนะพี่ส้มเพื่อนน้องเรียกพี่ส้มลงมาแล้วพอแล้ว นะคะอันนี้คือของรางวัลที่บอกว่าเออจริงๆนะโอ้โหสุดยอดมากแต่ว่า สีที่ชนะที่ได้ รับประทานอาหารกันน้อง Kacha ไป อะไรนะ จะให้เต้นโชว์ เดี๋ยวได้เต้นโชว์แน่นอนเพราะว่าสีชมพูจะต้องขึ้นมาบนเวทีเพราะว่าเราจะหาหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้รับของรางวัลพิเศษจากน้อง Kacha ไปเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูเลยค่ะ เชิญสีชมพูเลยค่ะบนเวทีเลยค่ะ
นับ1 ถึง 10ครับ
สามชมพูค่ะใคร1 ถึง 10 ใครไม่ขึ้นเวทีตัดตกรอบเลย
1 2
1อ่ะ Kacha นับเลยค่ะ
3
เร็วค่ะเร็วค่ะ6แล้ว
6 7 8 9
เอามาค่ะยืนเรียงกันเลยค่ะยืนเรียงกันเลยค่ะ
9แล้วเฮ้ย
เชิญค่ะเชิญค่ะแถวตอนเรียงหนึ่งเลยค่ะแถวตอนเรียงหนึ่งเลยค่ะเวทีเรากว้างค่ะ
เรียงเลยครับ มาตรงนี้มาตรงนี้อย่า